Happy in Austria สวัสดีค่ะ วันนี้มีมุมถ่ายรูปสวยๆในเวียนนามาฝากค่ะ
เอนั่งรถไฟมาจากบ้านนะคะ มาลงที่สถานี Südtiroler Platz Hauptbahnhof ซึ่งเป็นสถานีหลักของเวียนนาค่ะ แล้วก็มาต่อที่รถไฟใต้ดินนะคะ สาย U eins นะคะ แล้วเอก็จะไปลงที่สถานีรถไฟ Karlsplatz นะคะ พอลงจากรถไฟแล้วเอก็จะขึ้นบันไดเลื่อนตรงทางที่เขาเขียนว่า Oper นะคะ หลังจากที่เราขึ้นบันไดเลื่อนอันยาวๆมาเราก็จะเจอกับบันไดเลื่อนอีกอันนึงนะคะ อยู่ทางซ้ายมือเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาโผล่ที่โรงโอเปร่าแห่งชาติออสเตรียนะคะ ชื่อว่าโอเปร่าค่ะ โรงโอเปร่าของที่นี่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกเลยนะคะ ใช้จัดกิจกรรมที่สำคัญสำคัญของเมืองเวียนนาแล้วก็ที่ออสเตรียด้วยนะคะ มีการจัดแสดงดนตรีต่างๆ ละครเวทีนะคะ ยิ่งใหญ่มากๆเลย และรถไฟสายต่างๆก็เชื่อมต่อกันมาถึงสถานีได้อย่างง่ายดายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถ Straßenbahn นะคะ รถรางไฟฟ้าของที่นี่ค่ะ ฝั่งตรงข้ามของโอแพร่นะคะ ก็จะมีโรงเรียนสอนภาษาเยอรมันที่มีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะ อยู่สองที่นะคะ ใครที่กำลังมองหาที่เรียนภาษาเยอรมันก็สนใจก็มาเรียนที่นี่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเอจะพาเพื่อนๆเดินข้ามทางม้าลายไปยังฝั่งของถนนช้อปปิ้ง ถนนคนเดินที่ใหญ่แล้วก็มีชื่อเสียงมากๆที่เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวนะคะ ชื่อว่าถนนคนเดิน Kärntnerstraße ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านข้างของโอแพร่นะคะ ก็สวยงามสมคำร่ำลือมากๆเลย เพื่อนๆคนไหนที่มาเที่ยวช่วงเดือนธันวาช่วงคริสต์มาสก็จะได้พบเจอกับจุดถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย แล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นักท่องเที่ยวนอกจากจะได้มาเที่ยวยังมีความสุขแล้วก็ยังได้เก็บภาพสวยๆกลับไปอีกด้วยค่ะ โดยเฉพาะมุมนี้นะคะ มุมที่เอจะให้เพื่อนๆได้ดูต่อไปนี้ เป็นมุมของโบแดงแสลงใจ เอาไม่ใช่นะคะ โบแดงคริสต์มาสนะคะ นี่เลยค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ จุดตรงนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวหนาแน่นเลยนะคะ เขามายืนถ่ายรูปกัน นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของโรงแรมซักเคอร์นะคะ ที่เป็นทั้งโรงแรมแล้วก็คาเฟ่เฮาส์นะคะ เป็นโรงแรมที่มีชื่อเสียงมากๆเลยค่ะทุกคน โดยเฉพาะที่คาเฟ่เฮาส์นะคะ จะมีเมนูเด็ดที่ชื่อว่า Sachertorte นะคะ เป็นเมนูที่นักท่องเที่ยวใฝ่ฝันอยากมาลิ้มลองรสชาตินะคะ ถึงขนาดต้องยอมยืนต่อคิวยาวๆนะคะ ทุกคนยาวแบบนี้เลยค่ะ ตอนแรกเอก็นึกว่าเขามีอะไรมาแจกฟรีกันนะคะ ที่ไหนได้นะคะ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยค่ะที่เขามายืนรอคิวต่อคิว เข้าไปลิ้มลองรสชาติของเค้กนะคะ นี่ยาวมากๆเลย
ทางด้านนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์อัลเบทีนานะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับการแสดงทางด้านศิลปะ ที่มีห้องพิมพ์ที่ใหญ่ที่สุดและสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ซึ่งมีงานแสดงกราฟิกภาพถ่ายและภาพวาดสถาปัตยกรรมสมัยใหม่นะคะ
เพื่อนๆเห็นอะไรนั่นไหมคะ ไม่ใช่รถม้าลำปางนะคะ แต่เป็นรถม้าออสเตรียค่ะ ที่นี่เขาก็จะมีรถม้าไว้คอยให้บริการนักท่องเที่ยวไว้ ได้เช่านั่งชมวิวทิวทัศน์สวยๆนะคะ นั่งชมวิวชิลๆกันไปเลยค่ะ นี่นะคะ มาเที่ยวเวียนนาสวยครบจบที่เดียวเลยนะคะ มีเลาะซอยเล็กซอยน้อยหลากหลายซอยให้เราได้เดินสำรวจดูนะคะ สถานที่ต่างๆ ล้วนมีความสำคัญมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆอยากมาช้อปปิ้งด้วยต้องมาวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ เพราะว่าวันอาทิตย์ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ห้างร้านต่างๆเขาปิดนะคะ ที่เวียนนาที่ถนน Kärntnerstraße นะคะ ก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งที่นักท่องเที่ยวรู้จักกันดีนะคะ เป็นศูนย์รวมของแบรนด์เนมและก็ของแบรนด์ทั่วไปรวมถึงของที่ระลึกต่างๆนะคะ เยอะแยะมากมายเลย เวลาที่เราเดินเที่ยว เราก็จะเจอกับรถม้าแบบนี้เลยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีร้านอาหารหลายๆร้านเลยนะคะ ให้เราได้เลือกเข้ารับประทานอาหารค่ะ แต่ตั้งแต่เออยู่ที่นี่ก็ยังไม่เคยได้ลองนั่งรถม้าดูเลยนะคะทุกคน ดูสิคะคลาสสิกมากๆเลย นั่งรถม้าชมวิวรอบเมืองค่ะ แต่เอ๊ะ เอเดินวนไปวนมาชักเริ่มหลงทางแล้วค่ะทุกคน ไม่รู้ต้องเดินไปทางไหนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเออาศัยอยู่นอกเมืองเวียนนานะคะ แต่ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ติดกับตัวเมืองเวียนนาเลยค่ะ นี่นะคะ เอชอบความเป็นตึกที่เป็นตึกที่แบบว่ามีดีไซน์สวยๆแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลย ช่วงนี้เป็นช่วงควันหลงเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็เทศกาลปีใหม่นะคะ เขาก็ประดับประดาไฟโคมไฟแบบนี้เลยค่ะ สวยมากๆเลย วันนี้ตำรวจก็จะเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาก็จะให้ความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวนะคะ เขาก็กลัวจะเกิดเหตุการณ์เหมือนที่บางประเทศที่เขาก่อการจลาจลนะคะ จะเห็นได้ว่าตลอดทางจะเห็นมีซุ้มแบบซุ้มเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นซุ้มที่เขาขายพวกเครื่องดื่มแล้วก็อาหารสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ โดยเฉพาะเครื่องดื่มที่เขาเรียกว่าพุนช์นะคะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าพันช์นะคะ เขาคนที่นี่เขาจะดื่มกันอุ่นๆนะคะ แก้หนาวค่ะ ตรงมุมโคมไฟนี่ก็เป็นอีกมุมนึงนะคะที่สวยและน่าถ่ายรูปมากๆเลย วันนี้เป็นวันหยุดของออสเตรียนะคะ ร้านค้าของแบรนด์เนมต่างๆก็เลยไม่เปิด มีแต่ร้านที่เป็นของที่ระลึกนะคะที่เปิด มองจากตรงนี้ก็จะเห็นยอดของสเตฟานโดมด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวเอจะพาทุกคนเดินไปสำรวจนะคะ มหาวิหารเซนต์สตีเฟนหรือในภาษาเยอรมันที่คนออสเตรียเรียกก็คือสเตฟานโดมนะคะ สร้างขึ้นเมื่อปีคศ หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด นะคะ เพื่ออุทิศให้แก่นักบุญที่ชื่อสเตเฟนนะคะ แล้วก็ใช้เป็นสถานที่ฝังและบรรจุศพของทั้งขุนนางและก็คนธรรมดาอีกด้วย ด้วยความเก่าแก่ทางประวัติศาสตร์รวมถึงความโดดเด่นของศิลปะ และความงามของสถาปัตยกรรมและความงามของกระเบื้องหลากสีทำให้วิหารแห่งนี้ได้รับการยอมรับว่าเป็นสิ่งก่อสร้างทางศาสนาที่สำคัญที่สุดของออสเตรียด้วยค่ะ
รถคันสีแดงๆที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เป็นรถดับเพลิงของออสเตรียนะคะ เวลาวิ่งก็จะดังตาตู้ตาตานะคะ
ทางด้านนี้ก็จะเป็นทางที่ถ้าเราเดินออกทะลุจากตรงนี้ไปก็จะไปยังโอแพร่นะคะ นอกจากนี้เขาก็ยังมีรถสามล้อแบบนี้ไว้ให้นักท่องเที่ยวไว้ได้เช่านั่งด้วยนะคะทุกคน วันที่เอมาถ่ายวิดีโอเขาก็มีคอนเสิร์ตแสดงผ่านจอยักษ์แบบนี้ด้วยนะคะ เพลงเพราะมากๆเลย เป็นวงดนตรีระดับโลกเลยนะคะ ถนนตลอดทั้งสายที่เอเดินถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอนะคะ ก็จะมีเสียงเพลงบรรเลงไปด้วยนะคะ แต่เอปิดเสียงไว้นะคะทุกคน มาถึงแล้วก็จะถือโอกาสพาเพื่อนๆเดินสำรวจรอบๆโบสถ์ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมด้านหลังของโบสถ์นะคะ คนก็จะไม่ค่อยเยอะเหมือนมุมทางด้านหน้านะคะ ตรงนี้เลยค่ะเป็นสถานีที่จอดรถม้าของน้องม้านะคะ เขาจะจอดไว้ตรงนี้สำหรับบริการนักท่องเที่ยวค่ะ จะจอดอยู่ด้านข้างด้านหลังนะคะของสเตฟานโดมนะคะ
เพื่อนๆคนไหนมีโอกาสมาเที่ยวเวียนนาก็อย่าลืมแวะเวียนมาลองนั่งดูนะคะ
ที่นี่เขาก็จะมีบริการรถม้าให้นักท่องเที่ยวตลอดเลยค่ะ วันนี้เอก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงชอบคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย